สวัสดีครับวันนี้น้องตอมอยากมาเล่น Bowkeven
นะครับไหน
Bowkeven เป็นอย่างนี้เลย
โอเคครับ
กำลังเข้านะครับ นี่คือเกม Roblox โหลดได้เลย
เหรอรถฟรีไหมครับ
ฟรี
นะครับ
มีดาสร้างรถด้วย
นะครับ เออ เล่น
นี่
เล่น
ตัวพวกเราอย่าเป็นแบบนี้เราสามารถแต่งตัวได้
เออ เราจะเล่นก่อนไปอาบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนตัวตอมอ่ะ
นี่ มีพี่เพื่อนเต็มเลย
อ๋ออันนี้ตัวใครเนี่ย
ตัวเอง
อ๋อตัวเองเหรอเท่จัง
อันนี้คืออาวุธของเรา
อ๋อ
เราอย่าเอาน้องก็ได้
นะครับ
ไม่ก็อย่าเอาเตียง ก็อย่าเอา กระเป๋า อันนี้ ไม่ก็อย่าเอาโล่
โอเค
เอาตัวนี้ปืน ไม่ก็อย่าเอาเงิน10 ล้าน
นะครับ
เยอะเลยไม่ก็อย่าเอา
อ่า
ไปนี้
อืมเล่นในยาหนึ่ง
ไว้โทรหาเพื่อน
อืม
เอาไว้ เต็มละของเต็มละลบก่อน
นะครับ
แล้วทีนี้ก็เอาอันนี้มา ทีนี้เราก็อย่าลบเงินออก
อ่าเดิน
ทีนี้เราก็อย่าเอาตัวนี้
โอเคเดินทางได้ยังครับเดินทางไปเลย
โอเคแล้วทีนี้เราต้องเอารถ <laughs> มีคนมา ต้องเอารถแข่งนี่เลยอันนี้คือรถของเรานะ เราขี่ได้เลย
นะ ก็จะภารกิจคืออะไรครับภารกิจ
ไม่
ทำอะไรครับ
คือเข้าบ้านล็อกได้
<laughs> ไปตามหาบ้านแล้วก็เข้าไปแล้วล็อกอย่างเงี้ยเหรอ มันสนุกยังไงครับ
แล้วเราต้องไปสร้างบ้านตัวเองก่อน
เนอะมันสนุกยังไงอะเกม Roblox
ต้องหาบ้านที่ล็อกก่อนนะ
เนอะเขาจะเล่นเพื่ออะไรครับเล่นเกมเนี่ยมีประโยชน์ไหมเนี่ย เนอะมันมีประโยชน์ยังไงครับ อืม
มันเจอกันได้
โอเคครับ <laughs> ก็คือเล่นกับเพื่อนๆ
เราอยากสร้างบ้านตัวเองได้
คุยกันอืม
นี่คือบ้านของพวกเราสามารถเลือกได้
อืม
กดได้แล้วก็กดเยี่ยม
อืมโอเค
แล้วบ้านของเราก็อย่ามาเลย
อ๋อสร้างง่ายอย่างนั้นเลยบ้านเนี่ย
ใช
สร้างสร้างให้ป๊าป๊าสักหลังได้ไหม
่ โอเคแล้วเราก็อย่าล็อกไว้
โอเค
แค่นี้
อ่ะ โอเคเดินทางไปเลย
เพื่อนคนนี้ล็อก
อ่า เอาละฝึกเล่นกันนะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะครับมาเล่นมาละนิดนึงพอแล้วครับ บ๊ายบาย